ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Man TV Channel นะครับ วันนี้ก็จะเอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับหลังเครื่อง หลังแท่นนะครับ Power Amp นะครับ นะครับ ว่ามีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านจะเห็นเป็น bridge นะครับ เป็น parallel นะครับ แล้วก็เป็นสเตอริโอนะครับ โหมดพวกนี้นะครับ มันคืออะไรนะครับ แล้วการใช้งานมันใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเอาแจ็คนะครับ โหมดแรกนะครับ เป็นโหมดสเตอริโอนะครับ ตัวล่างสุดนะครับ ตัวนี้ก็ เสียบปกตินะครับ เสียบปกติก็คือเอาเสียงนะครับ เสียบเข้านะครับ ซ้ายนะครับ Channel A Channel B นะครับ เข้าปกตินะครับ นี่นะครับ ส่วนลำโพงนะครับ ก็ A นะครับ B นะครับ เสียบเข้าปกตินะครับ มีลบมีบวก Channel B ลบบวก Channel A นะครับ ปกตินะครับ ส่วนนะครับ Parallel คืออะไรนะครับ Parallel นะครับ ถ้าเราปรับโหมดมาตรงนี้นะครับ ไอตัว แจ็คนะครับ สัญญาณ Input นะครับ จะเข้าอยู่ขาเดียว นะครับ เมื่อเราปรับโหมดนี้นะครับ จะเข้าอยู่ขาเดียว แต่นะครับลำโพง นะครับ ก็ เสียบปกตินะครับ เสียบปกติเหมือนกับสเตอริโอ เพียงแค่ว่าเอาตัวนี้เข้าตัวเดียวนะครับ แล้วไอตัว volume นะครับ ตัว volume ก็จะใช้ได้ทั้ง2ตัวปกตินะครับ นะครับ กรณีเล่นนะครับ ตัวนี้แท่นตัวนี้นะครับ เล่นเป็นซ้ายนะครับ แท่นด้านล่างเล่นเป็นขวาก็ต้องมาปรับ parallel ตรงนี้เหมือนกันนะครับ มาปรับเหมือนกัน แล้วก็เอาเสียงสัญญาณ Input นะครับ ฝั่งขวามาเข้าแท่นนี้ ฝั่งซ้ายมาเข้าแท่นนี้นะครับ ก็ มันจะคนละข้างกันนะครับ ข้างนี้2ใบ สมมุติขึ้นมานะครับ ข้างนี้2ใบ ข้างนี้2ใบนะครับ เป็น4ใบก็คือpower คนละตัวนะครับ ส่วน มาถึงโหมด นะครับ ถ้าดันสวิตช์ขึ้นมาจะเป็น bridge mono นะครับ bridge mono ก็เสียบข้างเดียวเหมือนกัน เสียบเข้าไปรูเดียวนะครับ แต่ ตำแหน่งของการ นะครับ ต่อลำโพงนะครับ ทีนี้จะไม่เหมือนกันแล้วนะครับ การต่อลำโพงนี้ครับ bridge mono นะครับ bridge นี่นะ ตัวนี้นะครับเมื่อเราต่อเป็นโหมด bridge นะครับไอตัวสีแดงนะครับ ตัวนี้ มันจะเป็นสายสัญญาณลบนะครับนี่ครับลบตรงนี้นะครับ โหมดของมันก็คือ bridge นะครับ เป็นลบนะครับตัวสีแดงข้างบนตัวนี้นะครับ มันจะเป็นบวกนะครับก็คือ ต่อแค่2เส้นตรงนี้นะครับตัวลบสีดำไม่เกี่ยวนะครับถ้าเราปรับโหมดเป็น bridge นะครับ นี่นะครับตัวล่างเป็นลบตัวบนเป็นบวกก็ต่อไปใช้กับลำโพงนะครับถ้า bridge mono amp มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยเล่นเป็น bridge นะครับ ส่วนมากก็มีเป็น parallel กับสเตอริโอกันนะครับ สำหรับคลิปแนะนำนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเดี๋ยวผมลืมไปนะครับ ไอตัว bridge mono เนี่ยนะครับ ถ้าเราปรับไปแล้วนะครับ ลำโพงมาต่อเข้านี่ นะครับแต่ volume จะปรับได้ข้างเดียวนะครับจะปรับได้ข้างเดียวก็คือ Channel A นะครับ Channel B นะครับ volume หมุนยังไงก็ไม่ดังนะครับหมุนไม่ขึ้นนะครับ volume นะครับ ของแท่นเนี่ยจะปรับได้อยู่ข้างเดียว คือข้าง Channel A นะครับตามที่เขียนไว้นี่นะครับ เนี่ยนะครับ bridge นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าใช้งานกันยังไงนะครับ ส่วนตัวนี้ผมได้อธิบายไปนะครับตั้งแต่ คลิปที่แล้วแล้วนะครับว่ามันคืออะไรก็เข้าไปดูนะครับก็ไปเปิดหาดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ